วันวิสาขบูชานี้ ก็ย่อมาจาก คำว่าวิสาขปุรณมีบูชา ความหมายก็คือว่าเป็นการบูชาในวันเพ็ญเดือน 6 มีเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างมากเนี่ย ก็คือว่าเป็นวัน ที่ตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าของเรานี้ประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ ปรินิพพาน ซึ่งเหตุการณ์แรกเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ พระพุทธองค์นี้ประสูติ เมื่อพระนางสิริมหามายานี้มีพระครรภ์แก่ นะก็คือว่า ตั้งท้องจวนจะคลอดแล้ว ก็จะกลับไปยังบ้านเกิดก็คือกรุงเทวทหะ นะระหว่างเดินทางจากกรุงกบิลพัสไป กรุงเทวทหะนี้ พระนางก็ได้แวะพัก ที่ สวนลุมพินี นะระหว่างนั้นก็เลย เจ็บครรภ์ แล้วก็ เกาะ ที่ใต้ต้นสาละ แล้วก็ได้ประสูติ พระโอรสนะหรือพระกุมารซึ่งเป็น พระโพธิสัตว์ ต่อมาได้ถวายพระนามเมื่อ พระกุมารนี้ประสูติได้5 วัน นะโดยที่ ตั้งชื่อ ว่าสิทธัตถะ นะมีความหมายว่า สำเร็จสมปรารถนา จนเมื่อ พระกุมารนี้ เติบใหญ่นะ เจ้าชายสิทธัตถานี้ ก็ออกไปเห็น เทวทูตนะทั้งสี่ก็คือว่าเห็นคน แก่คนเจ็บ แล้วก็คนตาย นะก็เกิดความรู้สึก อยากจะหาทางพ้นจาก ความทุกข์นะที่จะเกิดขึ้น จากความแก่ความเจ็บความตายนี่แหละ นะจึงได้ออกบวช เมื่อออกผนวชแล้วเป็นเวลา6 ปีเนี่ยจนพระชนมายุได้35 พรรษาเนี่ย ก็ได้ ตรัสรู้ ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานะตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเนี่ยนะปัจจุบันนี้ชื่อว่าพุทธคยาตรงกับวันเพ็ญเดือน6นะซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญ อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชา ในคืนวันที่ บำเพ็ญก่อนตรัสรู้นี่พระองค์ก็ได้ ตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้เลือดเนื้อในร่างกายเนี่ยจะเหือดแห้งไปก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่า พระองค์นี้ยังไม่ได้บรรลุ พระโพธิญาณแล้วเนี่ยก็จะไม่ลุกจากที่นั่งนี้เลยนะด้วยความเด็ดเดี่ยว ในคืนนั้นเองเนี่ย เมื่อพระองค์ได้ปฏิบัติ ในยามต้นเนี่ยก็ได้ ญาณเนี่ยหรือความรู้ ที่เรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณนะก็คือว่า เป็นญาณหรือความรู้ที่ สามารถระลึกชาติแต่หนหลังได้นะ ทั้งของ ตนเองด้วยแล้วก็ของผู้อื่นด้วย นะ ในยามที่สองคือยามกลางนะ ก็ได้ ญาณหรือความรู้ที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าจุตูปาตญาณ ก็คือว่ารู้กรรมของสัตว์ รู้ว่าสัตว์ มีการเวียนว่ายตายเกิดในยามสุดท้าย ได้ความรู้แจ้งในอริยสัจธรรมที่เรียกว่าอาสวัคยญาณนะซึ่งเป็น ญาณที่จะทำให้พระพุทธองค์นี้หมดสิ้นจากกิเลส แล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือว่าเป็น พระองค์แรกที่ สามารถที่ตรัสรู้ชอบได้ ด้วยตัวเอง เมื่อพระองค์นี้รู้ธรรมะ รู้สัจธรรมความเป็นจริงที่จะทำให้ พ้นจากความทุกข์พ้นจาก ความโลภความโกรธความหลงนะ แล้วก็พ้น ไปจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายได้แล้วนี่ก็สั่งสอน สิ่งที่พระองค์รู้เนี่ยให้กับ สัตว์โลกนะให้รู้ตาม ก็ กำเนิด พุทธศาสนานะก็คือว่าศาสนาของผู้รู้แจ้ง ผู้ที่ปฏิบัติ เพื่อให้พ้นจากกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง หลังจากนั้นเป็นเวลา 45 ปีที่พระองค์ได้ตรัสสั่งสอนเวไนยสัตว์เนี่ย เมื่อพระชนมายุได้ 80 พรรษาเนี่ย นะพระองค์ก็ได้ เสด็จดับขันปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 นี้เหมือนกัน นี้วิสาขบูชานี้ในเมืองไทยนี่ก็สันนิษฐานว่า รับอิทธิพลมาจาก ประเทศลังกา นะแล้วก็เมื่อปี พุทธศักราช 2542 เนี่ย ที่ประชุมของสหประชาชาติ ก็ได้ ถือว่า วันวิสาขบูชานี้เป็นวันสำคัญ สากลของโลก เพราะว่าอะไรเพราะว่า ได้เป็นวันที่มหาบุรุษของโลกเนี่ย ได้มาประกาศ สิ่งที่ทำให้ โลกเนี่ยได้รู้ สัจธรรมความเป็นจริง เราก็จะเห็นว่า ท่านเนี่ย เป็นผู้ที่มีความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ นะไม่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้นเนี่ย แม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยพระองค์ก็ ทรงสอนให้ ไม่ให้ฆ่าแล้วก็ไม่ให้มีการเบียดเบียนกับสัตว์ ทั้งหลายเนี่ย งั้นเมื่อวันวิสาขบูชาเวียนมาบรรจบนี้ เราทั้งหลายนี่ก็ควรระลึกแสดงถึงกตัญญูที่พระพุทธองค์เนี่ยมีคุณูปการกับ สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยแหละนะเราก็มีการบูชาท่านมีการทำบุญ ตักบาตรมีการสวดมนต์ ทำวัด มีการนั่งสมาธิ มีการเจริญจิตตภาวนาเนี่ยแหละ เกือบทุกๆวัดนี่ก็จะมีการเดินประทักษิณนะเพื่อเป็นการเจริญสติแล้วก็น้อมระลึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย นะเมื่อเราเจริญจิตตภาวนา แล้วก็พิจารณาให้เห็น ความเป็นจริงของทุกข์ที่เกิดขึ้นนะแล้วก็สามารถที่จะละเหตุ ของความทุกข์เนี่ยก็คือความอยาก นะหรือก็ความยึดถือเนี่ย ให้หมดสิ้นไป ด้วยการปฏิบัติตามมรรคนะคือ มี ศีลนะมีสติระลึกรู้ตัวนะตลอดเวลาโดยที่ไม่ประมาท เมื่อเรามีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาจิตก็จะเกิดความตั้งมั่นคือเกิดสมาธิ สามารถที่จะพัฒนาไปสู่ปัญญาทำให้ความทุกข์ ที่มีอยู่นี้ก็ลดน้อยลงไปจนกระทั่งหมดทุกข์ไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา จึง มาดำเนินตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ ตรัสไว้ก่อนที่จะเสด็จดับขันปรินิพพานที่ท่าน กล่าวไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายย่อมมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายเนี่ยจงยัง กิจทั้งปวงที่เป็นประโยชน์ของตน และประโยชน์ของผู้อื่นให้ถึงพร้อมบริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิด ผู้ที่ได้ ลิ้มรสพระธรรม นะก็จะทำให้ ทุกชีวิตเนี่ย ในโลกนี้ก็จะมีแต่ความสุขมีความสงบร่มเย็น
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ หวังว่าทุกท่านจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ และขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆบริษัทที่การสนับสนุนรายการช่างธรรมเป็นอย่างดีเสมอมาค่ะ ฝากติดตามรายการช่างธรรมใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ